ดูดวงชาวราศีกุมภ์ ไปงานศพห้ามทัก ระวังเดี๋ยวโชคหาย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านให้คนมาเยอะ นะครับช่วยเหลือคนมาเยอะปกปักคุ้มครองรักษาแน่นอนมีเทวดาคอยคุ้มครองท่าน แต่ว่าไปถึงไหนนะผมกำลังมีโชคลาภกำลังมีเงินทองกำลังมีบารมีวาสนา นะพอทักปุ๊บโชคหายเฉยเลย นะผมเพราะสิ่งเหล่านั้นมันเข้ามาปิดกั้นนะท่านใจดีเกินไปในโชคชะตา นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์การตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดแต่เรื่องอะไรเราจะไปตั้งตัดสินใจไปยุ่งเกี่ยวนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งที่มองไม่เห็น เราไม่ยุ่งเกี่ยวเพราะว่าปัญหาต่างๆมันทิ่มแทง ทิ่มตรงกลางหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอย่าไปทักนะครับผมมีใครเข้ามากระซิบ หรือว่ามีใครเข้ามาพูดเสียงอะไรพูดอะไรพูดอะไรไม่ได้ยินนะครับอย่าไปทักอย่าไปยุ่งเกี่ยวเพียงแค่ถามใครก็มีอันควร นะผมเพราะฉะนั้น เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องจิตใจของท่านสำคัญมากๆปัญหาต่างๆที่กำลังดีอยู่กำลังร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคมีเงินมีทองเข้ามาประเดประดังนะครับถูกหวยรวยหุ้นทำนู่นทำนี่อะไรจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอยู่ดีๆมันหายไป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันมิอันควรเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ นะผมสิ่งที่เข้ามาในโชคชะตามีคนเข้ามาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะเข้ามาประเดประดังเพราะว่าท่านไปทักไปยุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้มันเป็นข่าวซวยข่าวเคราะห์เพราะฉะนั้นเรื่องข่าวเคราะห์เขาไม่แตะต้องกัน ครับเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในดวงชะตาเตรียมตัวเฮรับทรัพย์ ครับการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมนรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ นกน้อยส่งมอบด้วยข่าวดี ข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะผมดวงชะตาของท่านให้ระวังเป็นพิเศษแต่ก่อนอื่นเอารับทรัพย์ก่อนดีไหมแล้วค่อยระวังนะผมให้ท่านร่ำรวยก่อนนะผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลพอท่านได้โชคทองมีโอกาสทองแล้วนะก็ต้องระแวดระวังควบคุมประตูของท่านประตูเงินประตูทองประตูโชคลาภอย่าให้ใครมาเปิดเอาไป นะผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปแตะต้องก็เหมือนกับไขกุญแจให้ใครดึงดูดสิ่งเหล่านั้นไป โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาปู่ฤาษีส่องแสงเปิดทางให้ท่านดีๆอยู่นะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังแล้วหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยสำคัญมากที่สุดท่านกำลังเฮงอยู่กำลังรวยอยู่กำลังปังอยู่อย่าเพิ่งไปข้องเกี่ยวนะครับหรือพลาดพลั้งนะผมโดนไปแล้วช่วยไม่ได้ นะผมเขาเรียกว่าลมพัดมาทำให้เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับอยู่ให้เป็นจัดหนักให้เป็นนะครับในโชคชะตานะครับผมมีโชคเข้ามาตลอดชีวิตนะท่าน นะครับผมชาวราศีกุมมีโชคเข้ามาตลอดชีวิต มีเงินทองเข้ามาไหลมาเทมานะครับผมและเรื่องราวต่างๆก็อัศวินขี่ม้าปราบศัตรูปราบให้เหี้ยนเตียนอย่าให้เหลือนะครับผมก็คือคนคิดร้ายก็คือใช้สติปัญญาปราบไม่ใช่ใช้กำลังปราบ เราปราบก็คือหลีกหนีไปให้ไกลเองออกไปจากชีวิตข้าข้าไม่ต้องการคนประเภทแบบนี้เพราะฉะนั้นเดอะฟูจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์เพราะว่าท่านมีอำนาจพอตัวแต่ถ้าท่านปล่อยปละละเลยไม่ใช้อำนาจในสิ่งที่ท่านควรที่จะต้องได้รับ มันก็จะทำให้ท่านพลาดพลั้ง นะผมเพราะฉะนั้นจะมีคนบางประจบประแจงก็ถือว่าเรื่องราวต่างๆจะดีขึ้นแต่ยังไงเจ้ากรรมนายเวรมันก็ตามไม่เลิก ตามกลั่นแกล้งทำให้ท่านต้องไปสถานที่อับโคจร มิอันควรไปก็ดึงดูดโดนใจให้ท่านไป นะผมสิ่งเหล่านั้นมันเป็น เรื่องราวต่างๆเขาเรียกว่าส่งเรื่องราวต่างๆมาให้แก่ท่านทำให้ท่านรู้สึกสับสนงงงวยไม่อยากทำนู่นไม่อยากทำนี่ โดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างคนจะไปทำบุญก็ไม่ได้ไปกลัวนู่นกลัวนี่ติดนั่นติดนี่ นะผมพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มันตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นให้สังเกตเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชู นะปกปักคุ้มครองรักษาเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปได้ยินเสียงอะไรอย่าให้ทักอย่าทัก นะครับจะทำให้ดวงของท่านตก นะครับผมไปงานศพระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเข้ามากลิ่นอะไร รสอะไร รูปอะไรยืนอยู่ตรงไหนอย่าทักอย่าเป็นผู้รู้เงียบเฉยๆต่อให้ท่านเห็นท่านก็เฉย นะครับผมอย่าไปทักอย่าไปสนใจนะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ให้มีความสุขนั่นเองครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาในดวงชะตาของท่านให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเหมือนอะไรบางอย่างมาล็อกแขนท่านเอาไว้ นะผมไม่สามารถออกไปไหนได้ เราทำในสิ่งที่อยากจะทำได้ไหมอยากที่อยากจะพูดได้ไหมไม่ได้ให้เงียบเอาไว้ เรื่องราวต่างๆมันเกิดความเล่าร้อนร้อนแรงเหมือนดังพ่นไฟใส่ศัตรูปราบศัตรูหมู่มารใครบางคนพร้อมที่จะเอาค้อนมาทุบตรงกลางหัวใจท่านนะครับดวงชะตาของท่านเดือดเลือดพล่านรู้สึกว่านะพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้นะเหมือนตัวเองเป็นนักรบนะ ผมเป็นพระเอกหนังก็ได้นะ พระเอกหนังนะครับพระเอกหนังพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆมันเดือดเลือดพล่านนะพร้อมที่จะสู้นะผมท่านได้รู้สึกว่าอุ้มใครบางคนก็คือบ่งบอกถึงโชคลาภถ้าคุณฝันว่าคุณอุ้มเด็กน้อยนะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทันที โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา และยังเจอเรื่องราวต่างๆ พร้อมที่จะปะทะต่อสู้แก้ไข ให้คุณเอากุญแจเสียบลงไปตรงกลางหัวใจแล้วเปิดหัวใจออกมา ท่านจะได้รู้ว่าดวงชะตาของท่านไม่ใช่มีเรื่องไม่ดี แต่ว่ามีแต่เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านสับสนงงงวยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกดทับเอาไว้ หัวใจพองโตเงินมากเงินมีค่าน้อยกว่าหัวใจ เพราะฉะนั้นให้ท่านเลือกหนทางจะไปทางไหนนะผม แต่ว่าโชคชะตาของท่านไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่ ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์มนต์จันทราไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสนะครับ แต่ว่าโชคชะตาของคุณชาวราศีกุมมีดีอยู่ตรงที่คนชอบนำดอกไม้ นำของดีของเกี่ยวกับเรื่องความรักส่งมอบให้กับคุณก็คือความรักนั่นเองเขาเรียกไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสเตรียมตัวเฮลั่นนะครับผมชีวิตนี้มีแต่ความสุข จะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมาย เพราะฉะนั้นดีๆอยู่แล้ว นะครับ ดวงคนเราดีอยู่แล้ว อย่าไปยุ่ง อย่าไปแตะต้อง อย่าเอามือไปจับ นะครับผมแค่มองเฉยๆนะครับไปร่วมสาธุบุญอย่างเดียวนะครับทำคุณงามความดีอย่างเดียว อย่าไปยุ่งเดี๋ยวดวงมันจะพลิกจากดีกลายเป็นร้ายทีนี้ละ นะครับผมโชคจะหายไป เพราะฉะนั้นระวังให้ดีครับ ชาวราศีกุมรับฟังชาวราศีกุมต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีกุมในเดือนนี้จะมีความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นอิสระสูง เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเอง และการริเริ่มโครงการใหม่ๆ ดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งผลให้คุณมีความคิดที่ก้าวล้ำ และมองเห็นโอกาสที่คนอื่น อาจมองข้ามนี่เป็นโอกาสดีในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตและสังคมรอบตัว ด้านการงาน ในด้านการงานความคิดสร้างสรรค์ และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของคุณจะเป็นจุดเด่น ทำให้คุณสามารถนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่อาจปฏิวัติวิธีการทำงานหรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการที่ท้าทาย หรือเป็นผู้นำในการริเริ่มนวัตกรรมใหม่ๆ ในองค์กร ความเป็นอิสระในการทำงานจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณในเดือนนี้คุณอาจรู้สึกอึดอัดกับกฎระเบียบ หรือวิธีการทำงานแบบเดิมๆ ควรพยายามหาวิธีที่จะทำงานอย่างอิสระมากขึ้น โดยยังคงรักษาความรับผิดชอบ และประสิทธิภาพในการทำงาน การทำงานเป็นทีมอาจมีความท้าทายบ้าง เนื่องจากความคิดของคุณอาจก้าวล้ำหรือแตกต่างจากคนอื่น ควรพยายามสื่อสารแนวคิดของคุณอย่างชัดเจน และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้วยการสร้างความสมดุลระหว่างความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมล่าสุด การเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในตลาดแรงงาน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ และวิสัยทัศน์ที่ก้าวล้ำของคุณจะเป็นจุดขายที่สำคัญ ควรมองหาองค์กรที่เปิดกว้างต่อแนวคิดใหม่ๆ และให้อิสระในการทำงาน ซึ่งจะเหมาะกับบุคลิกภาพของคุณ ด้านการเงิน ในด้านการเงินคุณอาจพบโอกาสในการสร้างรายได้จากแหล่ง ที่ไม่คาดคิดหรือจากไอเดียที่แปลกใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้ที่ดี อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนในโครงการที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปแม้ว่า คุณจะมีแนวโน้มที่จะดึงดูดโอกาสทางการเงิน ที่น่าสนใจแต่ก็ควรวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ การลงทุนในเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ อาจให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวแต่ควรกระจายความเสี่ยง ไม่ลงทุนเกินกำลังการสร้างพอร์ตการลงทุนที่หลากหลายจะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดี ควรพิจารณาการวางแผนการเงินระยะยาว และการสร้างความมั่นคงทางการเงินแม้ว่าคุณจะชอบความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงแต่การมีเงินสำรอง และแผนการเงินที่มั่นคงจะช่วยให้คุณมีอิสระในการทำตามความฝันและไอเดียใหม่ๆได้มากขึ้น ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และค้นคว้าในหัวข้อที่คุณสนใจอย่างลึกซึ้ง ความอยากรู้อยากเห็นและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้เข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อน และมองเห็นความเชื่อมโยงที่คนอื่นอาจมองข้าม คุณอาจพบว่าวิธีการเรียนแบบดั้งเดิมไม่ตอบโจทย์สำหรับคุณการทดลองวิธีการเรียนรู้ใหม่ๆ เช่นการเรียนรู้แบบโครงงานการใช้เทคโนโลยีในการเรียน หรือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงอาจช่วยให้คุณเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การทำงานกลุ่มอาจมีความท้าทาย เนื่องจากความคิดของคุณอาจแตกต่างจากเพื่อนร่วมชั้นแต่นี่ก็เป็นโอกาสดีในการฝึกทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น และการนำเสนอไอเดียของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ควรใช้โอกาสนี้ในการศึกษาเพิ่มเติมในหัวข้อที่คุณสนใจนอกเหนือจากหลักสูตร ปกติการเรียนรู้เพิ่มเติม ในด้านเทคโนโลยีนวัตกรรม หรือการแก้ปัญหาสังคมอาจเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนนี้อาจมีความผันผวน แต่มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นจากการนำเสนอผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่แปลกใหม่ และน่าสนใจ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นจุดแข็งในการดึงดูดลูกค้าและสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง ควรพิจารณาการใช้เทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์มใหม่ๆ ในการขายและการตลาด การทำการตลาดแบบไวรัล หรือการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์อาจช่วยเพิ่มการรับรู้แบรนด์และยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ การสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ และน่าประทับใจให้กับลูกค้าจะช่วยสร้างความภักดีต่อแบรนด์และการบอกต่อควรพิจารณาการจัดกิจกรรม หรือแคมเปญที่แตกต่าง และน่าสนใจเพื่อดึงดูดลูกค้า อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการลงทุนในไอเดียที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป การทดสอบตลาดและการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณปรับกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพพอ เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ได้แก่ 4 7 11 22 ตัวเลขเหล่านี้อาจนำมาซึ่งโชคลาภหรือโอกาสดีๆในชีวิตคุณอาจพิจารณาใช้ตัวเลขเหล่านี้ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคแต่ควรระลึกไว้เสมอว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากความพยายามและการตัดสินใจที่รอบคอบไม่ใช่เพียงแค่โชคชะตาเท่านั้น เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแต่จะนำมาซึ่งประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและการเรียนรู้ใหม่ๆควรเตรียมพร้อมสำหรับการปรับเปลี่ยนแผนและมองหาโอกาสในการผจญภัย การเดินทางเพื่อการศึกษาหรือการเรียนรู้จะเป็นประโยชน์อย่างมากคุณอาจพิจารณาการเข้าร่วมการประชุมสัมมนาหรือเวิร์กช็อปที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเครือข่ายของคุณ สำหรับชาวราศีกุมเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการค้นพบใหม่ๆ ในด้านความสัมพันธ์ดาวยูเรนัสดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และความต้องการอิสระมากขึ้นในขณะที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณนำมาซึ่งโอกาสในการเติบโตและการขยายขอบเขตของความสัมพันธ์ทำให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตรักของคุณ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวกุมที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบมิติใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ของคุณดาวพฤหัสบดีจะกระตุ้นให้คุณและคู่รักมองหาประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเติมความสดใส และความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมกับคู่รักนี่เป็นโอกาสดีในการวางแผนกิจกรรมที่ท้าทาย หรือการผจญภัยร่วมกันเช่นการลองเรียนทักษะใหม่ๆด้วยกันหรือการวางแผนการเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปการแบ่งปันประสบการณ์เหล่านี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ดาวยูเรนัส อาจทำให้คุณรู้สึกอยากมีอิสระมากขึ้นซึ่งอาจสร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์ได้ควรสื่อสารความรู้สึกของคุณกับคู่รักอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาพยายามหาสมดุลระหว่างความต้องการอิสระของคุณและความผูกพันในความสัมพันธ์การให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสมดุลนี้ ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณอย่างเต็มที่ทำให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้งและการเติบโตร่วมกันนี่อาจเป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายระยะยาวร่วมกันหรือวางแผนอนาคตที่สร้างสรรค์สำหรับความสัมพันธ์ของคุณคุณอาจพบว่าการแบ่งปันความฝันและวิสัยทัศน์ร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันระหว่างคุณและคู่รัก คำแนะนำใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นตัวของตัวเองที่เป็นจุดเด่นของชาวกุมในการสร้างสรรค์กิจกรรมและประสบการณ์ใหม่ๆกับคู่รักแต่อย่าลืมรักษาสมดุลระหว่างความต้องการส่วนตัวและความต้องการของความสัมพันธ์การสื่อสารอย่างเปิดเผยและการเคารพในความแตกต่างของกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวกุมที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในเรื่องความรักดาวพฤหัสบดีจะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจในขณะที่ดาวยูเรนัสจะกระตุ้นให้คุณเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆในความรัก ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นในการออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ นี่เป็นโอกาสดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานอีเวนต์หรือแม้แต่การลองใช้แอปหาคู่แบบใหม่ๆคุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดโดยคนที่มีความคิดนอกกรอบหรือมีความสนใจที่แปลกใหม่เช่นเดียวกับคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวยูเรนัสอาจทำให้คุณรู้สึกลังเลหรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองคุณอาจรู้สึกว่าต้องการอิสระแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความใกล้ชิดด้วยควรใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์อย่างแท้จริงอย่าเร่งรีบตัดสินใจหรือผูกมัดตัวเองกับใครเร็วเกินไป ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะเข้ามาเสริมดวงด้านความรักของคุณอย่างเต็มที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ และความดึงดูดมากขึ้นนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณพบกับคนพิเศษที่เข้าใจและยอมรับในความเป็นตัวของตัวเองของคุณหรืออาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีความหมายและน่าตื่นเต้น นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเอง และสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์มากขึ้น การใช้เวลาอยู่กับตัวเองและทำกิจกรรมที่คุณรักเช่น การศึกษาเรื่องใหม่ๆ การทดลองงานอดิเรก หรือการเข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจคล้ายกันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความน่าสนใจของคุณ คำแนะนำใช้ความเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ และมองโลกในแง่มุม ที่แตกต่างของคุณในการสร้างความประทับใจแรกพบอย่ากลัวที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเอง และความคิดที่แปลกใหม่ของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณโดดเด่น และน่าสนใจในสายตาของคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันก็ควรเปิดใจรับฟังและเรียนรู้จากผู้อื่นด้วย สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีกุมพลังงานของดาวยูเรนัสและดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์และโอกาสใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ของคุณ สำหรับคนมีคู่เป็นโอกาสดีในการสำรวจมิติใหม่ๆ ในความสัมพันธ์และสร้างประสบการณ์ร่วมกันส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนที่เข้าใจและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาสมดุลระหว่างความต้องการอิสระ และความต้องการความใกล้ชิด ในความสัมพันธ์ ใช้ความสามารถในการมองเห็นภาพรวม และความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ ที่เป็นจุดแข็งของชาวกุมในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืน เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการทบทวน และตั้งเป้าหมายใหม่สำหรับชีวิตรักของคุณไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ที่มีอยู่หรือการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ จงเชื่อมั่นในตัวเอง และในพลังแห่งความรัก และเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปสู่บทใหม่ ที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยการค้นพบในชีวิตรักของคุณ